มีคนดูไหม โอ้ยไหลไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไม
หมดปิกอัพบัง
กดออกเหรอ ยังเห็นอยู่
พี่ออกแล้วมีคนดูไหมหรือใครจะแทรกไปเดี๋ยวเรา
แล้วหนึ่งท่าน
ปิกอัพมันบัง
บังอะไรยังเห็นอยู่นิดนึง
สวัสดีครับหวา
อืม ออกแล้วไง
มองไม่เห็นเพชรเรา
ปิดเลยบ่ ฮะ ฮะไหม
ค่ะสวัสดีครับหวา มีคนดูไหม
ปิดนี่แหละ
ปิดทำไม
สองคนอ่ะสวัสดี
สวัสดีครับหวา
อืม สวัสดีวะ
ดู <laughs> ช้างอยู่ข้างหน้าค่ะ รถยนต์บัง อย่าเลี้ยวซ้ายเลย มองไม่เห็นเลย มีคนคอมมากดตรงข้อความนี่สินี่
เออว่ะ
เออสดสด ตรงกลางอ่ะเออ
รู้แล้วครับ
เขาพิมพ์มาไหม
อืม อืม กดบลูทูธทำไม ไม่น่าจะเห็นทาง
มีคนดูไหม
โอ้
สวัสดีครับก่อนวะ
พิซซ่าดูรถเป็นแถวเลย รถ แถวเลย
เออติดแต่เดียวเห็นนี่เพชรเลย เนี่ยเอาคนดู ค่ะสวัสดีคนดูสองท่านนะคะ มองไม่เห็นน้ำเพชรเลยค่ะ
อ่ะอ่านอ่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะขอบคุณคุณแม่ อะไรนะป๊าค่ะขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะมองไม่เห็นน้ำเพชรเลยรถติดค่ะ รถนี้แหละบังเนาะรถน้ำมันใช่ไหม
อืม วัตถุไฟฟ้า
อ่านสิ
เออจะทำ
เดินทางปลอดภัยเด้อน้องน้ำเพชร <laughs> จ้าพลายคู่กันรถติดนี่รถติด กำลังถึงแยก สระแก้วเองเนาะปั๊บ แยกเขาหินซ้อนไม่ใช่สระแก้ว
อีกกี่ร้อยโลจะถึงครับ
ค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะน้ำเพชรค่ะขอบคุณแม่ดาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะมองไม่เห็นน้ำเพชรเลยค่ะน้ำเพชรอยู่ข้างหน้ารถติดนะคะ ปั๊บก็พูดสิปั๊บ
อืม เห็นแล้วเห็นนิดนึง
อยากเห็นน้ำเพชรจัง <laughs> แป๊บนะคะคุณแม่ค่ะค่ะแป๊บนะคะพอดีรถมันติดนะคะ เดี๋ยวก็เห็นแล้ว <laughs> กำลังถึงแยกเขาหินซ้อนนะคะพอดีรถมันติดนะคะ เด็กน้อยขึ้นรถจะเป็นยังไง ไม่ค่อยดื้อเลยค่ะอยู่เฉยๆ ดิ้นนิดนึงนะคะ
ตอนขึ้น
ต้องมีอาหารรอนะคะพ่อควานให้กินเงาะ ค่ะกินเงาะอยู่บนรถน้ำเพชรเลยไม่ดื้อนะคะ รถติดนะมองไม่เห็นเพชรเลย <laughs> อีกนานไหมครับ
โอ้ยยาวเป็นแถวก็พูด
ใกล้แล้ว
อ่ะ น้องเคยขึ้น
ไม่เคยค่ะน้องไม่เคยขึ้นรถนะคะขึ้นง่ายค่ะพอดีแม่ควานไม่ได้ไลฟ์สดตอนขึ้นนะคะเพราะว่าพ่อควานเอาช้างขึ้นคนเดียวสี่เชือกนะคะก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ ลูกชายคนโตยังขี่ช้างไม่แข็งเลยค่ะมีแต่พ่อควานขี่ขึ้นก็แม่ควานก็เลยไม่ได้ไลฟ์นะคะ มัวแต่ยุ่งๆนะคะตอนขึ้นรถน้ำเพชรขึ้นง่ายค่ะ น้ำเพชรขึ้นไปก่อนแม่เลยค่ะ เลื่อนดูข้อความสิ
เรื่องนี้ โอ้ย
ค่ะสวัสดีคุณแม่แม่สองท่านนะคะ
อืมเห็นงวงไหมหรอวะ
ลืมมาจับโทรศัพท์ไม่เห็นงงหวาน
ใคร เร็ว
ใกล้แล้วนะใกล้แล้ว นู่นหันไปหาน้ำเพชรนู่นเพชรไปก่อนนะ
ทันแล้ว เร็ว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 ไป ไปเลยไปไปไป ไอ้ชิงเลย เห็น เห็น
วะเห็นวะก็อ่านให้ฟังหน่อย
อ่านไม่ออก
อะไรอ่านไม่ออกครับ
เห็นงวงใครเห็นงวงแม่
งวงแม่น้ำหวานนะคะ
เห็นแม่งวง ไป
อ่านอ่าน
ไหน
ไหนอ่านสิเขาพิมพ์มาอะไร
ดีที่อากาศเป็นใจน้องจะได้ไม่ร้อน
ค่ะวันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะคุณแม่ค่ะวันนี้ฝนตกนะคะ อากาศไม่ร้อนน้ำเพชรก็เลยไม่ร้อนเลยวันนี
ข้อให้เดินทางปลอดภัย ทั้งแม่และน้องน้ำเพชรนะคะ
ค่ะชื่อชื่ออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
เก่งเก่งขึ้นรถง่าย
อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกหรอกครับ
ไม่งอแง อ้าวก็นู่นทักทายมาแล้ว ไลฟ์แบบนี้ให้เขาดู
ฮะ
ไลฟ์แบบนี้ให้เขาดู
มองไม่เห็นน้ำเพชรเลยค่ะน้ำเพชรไปอยู่แต่ใต้ท้องคุณแม่น้ำหวานนะคะ
นี่ อ่านเอาไหม
เขาว่าอะไร
เก่งเก่งขึ้นรถง่ายไม่งอแง
ค่ะขึ้นรถง่ายค่ะน้องคือเดินตอนแรกก็หันกลับอยู่ค่ะพอพาขึ้นรอบสองก็น้องเดินขึ้นก่อนแม่เลยค่ะขึ้นง่ายอยู่ค่ะ น้องก็ไม่ค่อยดิ้นนะคะนะอยู่เฉยๆอยู่ค่ะ
หลอดท้องไม่ไป ไม่สวัสดีคุณ
ค่ะเอาวางตรงนี้ไม่มองเห็น สวัสดีคนดูทั้งห้าท่านนะคะสวัสดีคนดูเจ็ดท่านนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆนะคะน้ำเพชรขึ้นรถง่ายค่ะไม่ดื้อค่ะน้องเดินขึ้นเลยค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้ากับพ่อควานนะคะ พ่อควานหยอกอยู่ข้างหน้าค่ะ
ยังไม่ได้นอนเลยอะน้ำเพชร
หนูนอนไม่ได้เรามัดเชือกไว้เนาะ
นอนได้ถ้าเกิดมอมแล้วถ้าเกิดมอมถึงอะไรเดินปลอดภัยนะน้ำเพชร
เขาว่าอะไรนะ
เดินทางปลอดภัยนะน้ำเพชร
เดินทางปลอดภัยนะนะเพชรค่ะขอบคุณค่ะชื่ออะไรบ้าง
สุนี
ค่ะขอบคุณคุณแม่สุนีสารงามนะคะขอบคุณค่ะ ก็คุณยายสองเชือกอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะค่ะคุณยายสองเชือกไปก่อนแล้วยังเหลือ
ได้ อ่าไงตัวเล็ก
อ่ะปั๊บอ่านสิปั๊บ
ๆขอให้เดินทางปลอดภัยทั้งคนและช้างนะคะ
ชื่ออะไรขอบคุณค่ะ
สีนวล
ฮะ
สีนวลคุณชัย
ค่ะขอบคุณคุณแม่สีนวลมากๆนะคะค่ะคุณแม่น้ำหวานกับน้ำเพชรก็ไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่ค่ะน้ำเพชรไม่ดื้อเลยค่ะอยู่เฉยๆ ค่ะแต่ว่าน้องไม่ได้ดื้อเลยค่ะ ขึ้นรถง่ายค่ะน้องอยู่บนรถก็ไม่ค่อยดื้อนะคะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะอากาศเป็นใจน้ำเพชรเลยค่ะไม่ร้อนค่ะเย็นดีค่ะฝนตก
อากาศครึ้มครึ้ม
อากาศครึ้มไม่ตกเพราะฝนจะตก อากาศไม่ร้อน
อะไรไม่ตกแล้ว
ตกอยู่นู้นแปลงยาวเลย
คนทุกท่าน
เขาพิมพ์อะไรมาบ้าง
เจ็ดท่าน ไม่อยู่เขาหนูนะ
ฝนกำลังหยุดตก คุณยายก็เปียกฝนแน่เลยเนาะปั๊มเนาะ อ่านที่นั่น
เดินทางปลอดภัย
อ่านดัง
เดินทางปลอดภัยนะคะน้ำเพชร
ๆตื่นรถไหม
ดึกดื่นรถไหมเนาะ
ไม่ค่ะน้องรถนะคะ ค่ะตอนขึ้นน้องก็ขึ้นก่อนแม่เลยค่ะน้องก้าวขึ้นแม่เลยค่ะ ค่ะน้องไม่ตื่นรถนะคะขึ้นตอนขึ้นใหม่ๆน้องอยู่ประมาณสิบนาทีค่ะพอรถออกไปแล้วน้องก็ไม่ดิ้นเลยค่ะ ค่ะน้องไม่ดื้อน้องไม่ ดื้อนะคะ ตอนนั้นน้องก็ยืนอยู่เฉยๆแล้วค่ะสงสัยจะง่วงแล้ว <laughs> ยืนหลับแน่เลยค่ะนะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนค่ะฝนตกนี้ก็มืดฝนมาอีกแล้วน้ำเพชรก็ ไม่ร้อนแล้วค่ะไม่ค่อยร้อนนะคะวันนี้ อ่านนะคะค่ะสวัสดีคุณแม่แม่ทั้งสิบสองท่านนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ
อืมสิบสามท่าน
อ่าสิบสามท่านก็พูดสิสวัสดีค่ะป๊าป๊า
อืม
สวัสดีค่ะ น้องน้ำเพชรเก่งนะคะคุณแม่ค่ะน้องไม่ดื้อเลยค่ะค่ะน้องก็
แม่น้ำหวานโบกมือใหญ่เลยคงตื่นเต้นจะได้กลับสุรินทร์
ไม่ค่ะเขาเขาโยกแบบนั้นแล้วค่ะคุณแม่น้ำหวาน ชอบขึ้นรถแล้วก็โยกค่ะอยู่บ้านก็โยกแบบนี้แหละค่ะ อ่านสิ
น้ำเพชรจ๋าเดินทางถึงบ้าน ปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะคุณแม่อะไรคุณแม่อิงขอบคุณค่ะแล้วก็
แล้วก็นี่
คุณแม่ดาวเหรอไม่ใช่
นาลีแดง
นารีแดงเดินทางปลอดภัยค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่นารีแดงมากๆนะคะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีคุณแม่อิงด้วยนะคะ
ถึงบ้านกี่โมงคะ
ก็ ประมาณหกโมงหรือเปล่าคะเพราะว่ารถขับไม่ค่อยเร็วนะคะ น่าจะห้าหกโมงนู่นแหละค่ะคุณแม่ค่ะแม่ควานก็ยังไม่รู้เลยค่ะกลัวฝนตกกลางทางอีกค่ะถ้าฝนตกเราก็ขับไม่ได้เร็วนะคะ
แม่น้ำหวานเหมือนจะชอบชมบรรยากาศมากโบกมือใหญ่เลย คุณแม่ดาว
คุณแม่ดาว ชอบใหญ่เลยแหละค่ะดูคุณแม่น้ำหวาน
ถึงสุรินทร์ประมาณกี่โมงคะเอ้า
ประมาณ ไม่เกินหกโมงนะคะคุณแม่ค่ะดูดูแล้วก็ไม่น่าจะเกินหกโมงเย็น
เอฟ ซี ใหม่น้องดาวเดินทางราบรื่นปลอดภัยและเริ่มต้นให้สำเร็จ
ค่ะขอบคุณคุณแม่รัตดามากๆนะคะ
ใช่ปะ
ใช่ สวัสดีคุณแม่แม่ทั้งสิบห้าท่านนะคะสวัสดีนะคะ
ทางราบรื่น ปลอดภัยไม่ร้อนไม่เจอฝนหนักค่ะ โชคดีที่บ้านเกิด
ขอบคุณคุณแม่บุญญาพรมากๆนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
คนดูเลย
ก็พูดหน่อยว่า
อืม พูดไม่เป็นเลย
พูดไม่เป็น
เดินทางปลอดภัยทั้งคนและช้างนะคะ พังลำดวน
พังลำดวนเหรอ
อืม
ขอบคุณค่ะพังลำดวนค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่แม่ทั้งยี่สิบท่านนะคะสวัสดีค่ะ อ่านอ่านอ่าน
อะไร ยี่สิบห้า
คุณยายสองเชือกไปก่อนแล้วนะคะคุณแม่ค่ะค่ะคุณยายไปก่อนแล้วเหลือแต่น้ำเพชรกับคุณแม่น้ำหวานนะคะ ตามก้นคุณยายค่ะคุณยายไปก่อนแล้ว เอ๊ะอย่าเพิ่งเสียงไป
สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีคนดูทั้งสิบสองท่านนะคะ สวัสดีค่ะ มืดฝนมาอีกแล้วเพ โดนน้ำฝนอีกแน่เลยนี่ แต่ว่าฝนตกไม่ค่อยหนักนะคะ เย็นสบายดีค่ะกำลังดีค่ะ ฝนไม่ตกหนักแค่ลินๆนะคะ
ไปปอย
ปล่อยๆยังไม่ตกเลยนี่ตกข้างหน้านู้น
อืม ไหนอ่ะเมื่อไหร่จะถึงปั๊ม
ตอนนี้ก็เข้าสระแก้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงสระแก้วนะคะ ค่ะ จะเข้าสระแก้วนะคะ คุณแม่คะเดี๋ยว
โอ้ ไม่มี
ไม่มี
น้ำสะอาด
ดูเพชรอยู่เฉยๆเลย
น้ำสะอาดมาเลย เออคนดูเจ็ดสิบเจ็ดท่าน
มีคนดูทั้งสิบแปดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อ่านสิคะ
ฝนเบาๆจะได้ไม่ร้อน ขับช้าปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ เดินทางปลอดภัยทั้งคนและช้างนะคะ
ขอบคุณคุณแม่ๆนะคะ ค่ะ รถขับไม่เร็วแล้วค่ะ รถ
ทางถึงบ้าน
สิบแปดค่ะน้ำเพชรเป็นเด็กดีมากๆเลยค่ะ คุณแม่ขาไม่ดื้อเลยค่ะ อยู่เฉยๆเนอะน้องไม่ค่อยดิ้นเลยค่ะ อยู่
เด็กน้อยจะรู้ไหมน้อเขาพาไปไหน
ไม่น่าจะรู้แล้วค่ะ คุณแม่ดาวไม่รู้เรื่องแล้วเนาะเพชรเนาะ
เออ
ดูยืนนิ่งเลยค่ะเนาะเพชรเนาะ
เออ
ดูยืนนิ่งเลยค่ะ น้องยืนนิ่งเลย
หวานกินอ้อยแล้วน่ะ
จับโทรศัพท์ไปดีม
หยุดทีหวาน สวัสดีจ้ะ
ค่ะ
น้องน้ำเพชรเดินทางปลอดภัย ระวังถนนลื่น ตกถึงบ้านและช้างและควานโชคดีปลอดอะไร
ตลอดทางนะไม่ใช่เหรอ
ตลอดทางนะ
เอาบ้า
สู้สู้กันไปค่ะ
สู้ๆกันไปค่ะค่ะขอบคุณคุณแม่ๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
บุญเทียน
พี่บุญคุณแม่บุญเทียน <laughs> หายเงียบเลยนะคะคุณแม่ค่ะแม่ควาน
ไม่ค่อยดี
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะขอ
นะคะสะดุดบ่อย ปิดก่อนก็ได้
เพราะว่ามันจะ มันอยู่ในป่าแล้วค่ะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะขอปิดก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะไลฟ์อีกทีนะคะอัปเดตอีกทีนะคะคุณแม่ค่ะค่ะตอนนี้มันก็มืดฝนมาด้วยนะคะเพราะว่าขับรถสัญญาณเน็ตไม่ดีนะคะ
ปิดแล้วอะ
ค่ะแม่ควานจะขอปิดก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะอัปเดตให้ดูใหม่อีกทีนะคะเพราะว่า
แม่
สระแก้วมันมีแต่ป่าเลยค่ะ ปิดเลยเหรอ
เอาปิดเลยไหมล่ะ
อย่าพึ่ง เน็ตมันไม่ค่อยดีเลยค่ะแม่ควานจะขอปิดก่อนนะคะ
อุ้ยของไม่มา
ครับค่ะอะไรเลื่อนขึ้นสิ
จ้ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีหมู่บ้านนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณแม่แม่ทั้งสิบท่านนะคะ
ควานไปกักตัวแล้วคอยดูช้าง คอยดูแลช้างนะคะ
ค่ะทั้งช้างทั้งคนกักตัวอยู่ด้วยกันค่ะแม่ควานกักตัวที่บ้านเลยค่ะ ค่ะกักตัวที่บ้านแม่ควานเลยค่ะ
โอ้ เราโดนแซงแล้วไม่เห็นมันเป็น
ดูสิ
เออครับ
แล้วบอกมันว่ามันอยู่พีที
ไปแล้ว
ไปแล้วเนอะ
เออ
นู่นไงปอนู่นโทรหามันแล้ว
เออ
ค่ะสวัสดีคนดูทั้งสิบหกท่านนะคะสวัสดีค่ะตอนนี้ก็มืดฝนมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวมาแล้ว
ถึงเส้นสระแก้วแล้วหรือคะสัญญาณเน็ตเส้นนั้นไม่ค่อยดี
ค่ะถึงแล้วค่ะสัญญาณเน็ตไม่ค่อย
ปลอดภัยนะคะ
บ้ามาบะ เออนึกว่าไม่เห็น ซื้ออันนั้นให้พ่อหน่อยป๋อ ป๋อไหน มา
เราจอดซื้อให้พ่อกันแหละสวัสดีอ่ะ
มีปั๊มข้างใน ค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะขอปิดก่อนนะคะคุณแม่ค่ะสัญญาณเน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะแถวสระแก้วนะคะค่ะเดี๋ยวแม่ควานจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ
เฮ้ยเซเว่นเซเว่น
ค่ะสวัสดีค่ะปิดเลยปั๊บสวัสดีค่ะ
เซเว่น